ฮิ ฮิ หวานฉ่ำ ตึงเปียะสดชื่น ฮิฮิ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ประสบความสำเร็จ ผลประกอบการไปในทิศทางที่บวกบวกบวกกันสุดๆเลย ตึงเปียะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ดีอกดีใจกันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ อาหารจานหลัก สี่ ตัวที่วางไว้ให้ ตั้งแต่รอบบอลไวอย่าง เจ ลีก สอง นะครับผม จี อี เอฟ United ไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วไล่เลียงไปจนถึงอาหารจานหลักในรอบบอลดึกด้วย เน้นการันตีมาครบจบในที่เดียว สดชื่น หวานเจี๊ยบกันไปสุดๆเลยครับ เมื่อวานนี้อาหารจานหลักเน้นการันตีที่เบนซ์วางไปให้ สี่ ตัว มาครบจบในที่เดียว แต่ว่าชุดอัลบั้มอาหารของหวานอาจจะพลาดไปอย่างละชุดเท่านั้น อาจจะพลาดชุดอย่างละตัวเท่านั้นแต่ไม่เป็นไร แต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่รอบบอลไวนะครับ สดชื่นมากครับ จี อี เอฟ United นะครับ J League สอง นะครับอาเมเลียบวกกับอังกฤษอีก สองบินที่วางไว้ให้ สดชื่น หวานฉ่ำและยำใจ ฟินกันสุดๆเลยครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ดีอกดีใจกันด้วยครับ และหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้ สาม คู่ เลื่อนไป หนึ่ง หอมหวาน หนึ่ง และก็ขมปีหนึ่ง บวกลบคูณหารกันแล้ว ยกหยวนกันไปนะครับ ตัวที่เลื่อนก็จะเป็นรัสเซียเจอไทยที่มีพายุเข้า แล้วตัวที่หอมหวานจะเป็นทีมชาติอังกฤษ ส่วนตัวที่ขมปีนี่เละตุ้มเป๊ะเยยอย่างลองฮังการีไม่เป็นไรครับ นี่แหละคือผลงานที่วางไปให้ อาหารจานหลักเสิร์ฟกันให้แบบเน้นๆ แบบจุกๆ เมื่อวานนี้ สี่ เน้น สี่ การันตี สดชื่น หวานฉ่ำและยำใจกันสุดๆเลย นี่แหละครับ เปิดใจแล้วตามเข้ามาคำว่าเปิดใจของเบนซ์ง่ายนิดเดียว เปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวกับเบนซ์เทพบอลเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนซ์เทพบอลพี่ๆจะไม่เสียใจ จะไม่เสียดาย แถมที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ปัดขวาเข้าไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนซ์เทพบอลอยู่ครับ และวันนี้จัดมาเสิร์ฟเหมือนเช่นเคย ในฟีฟ่าเดย์ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงฟุตบอลทีมชาติเหมือนเช่นเคย ในหน้าช่องเด็ดๆ เน้นๆกันก่อนเลย สาม คู่ที่น่าเชียร์วันนี้คัดสรรคิดวิเคราะห์มาให้เป็นอย่างดีแล้ว คู่แรกวันนี้ขอมองที่ สาม คู่วันนี้เลยนะครับ แล้วกระซิบบอกเบาๆว่า วันนี้ สาม คู่ที่จะพูดต่อไปนี้ ชอบสุดๆ แล้วชอบจัดๆเลย คู่แรกขอหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนเลย โปรตุเกสวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสกอตแลนด์ วันนี้ด้วยหน้าเสือและด้วยอะไรหลายๆอย่างวันนี้เปอร์เซ็นต์คนที่จะไปโปรตุเกสค่อนข้างเยอะ แต่เบนซ์แนะนำเลือกเชียร์สกอตแลนด์แฮนดิแคปตั้งต้นที่เปิดมา เป็นรองค่อนข้างเยอะแถมโปรตุเกสเปิดมาแบบนี้ขอวัดใจเชียร์ที่สกอตแลนด์ไปได้เลยนัดแรกในเนชั่นลีกโปรตุเกสเบียดชนะมาได้แล้วสกอตแลนด์แพ้มาแต่โจทย์วันนี้เปิดมาให้โปรตุเกสต้องเล่นในบ้านแล้วบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองลูกยืนพื้นเป็นอย่างต่ำเชื่อว่ามันแพงเกินไปครับด้วยคุณภาพแนวรุกโปรตุเกสดีกว่าก็ตามจริงแต่เบนซ์ยังมองว่าวันนี้เชียร์สกอตแลนด์ได้ทั้งสามมุมเลยเชียร์สกอตแลนด์วันนี้สวยจัดๆเป็นฟุตบอลคู่แรกที่น่าเชียร์นะครับภาพรวมโมเมนตัมอาจจะดูเป็นรองแต่เบนซ์ยังเชื่อว่าด้วยกระแสด้วยกระแสนะที่เบนซ์เจาะลึกลงไปวันนี้เชื่อว่าสกอตแลนด์ถ้าจะแพ้จริงๆแพ้ไม่เกินโจทย์ที่โปรตุเกสเปิดมาเชียร์สกอตแลนด์ตัวแรกสวยจัดๆส่วนคู่ที่สองขอขยับไปอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมคิกออฟไวหน่อยคือเดนมาร์กวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบียคู่นี้เบนแนะนำเลือกเชียร์ที่เซอร์เบียได้เลยครับนัดล่าสุดเซอร์เบียยันเสมอกับสเปนซึ่งสเปนในยุคทองมาได้นัดนี้มาเจอเจอกับเดนมาร์กแล้วถ้าเทียบจากคุณภาพนักเตะเดนมาร์กดูดีกว่าก็ตามจริงเพราะว่าด้วยศักยภาพขุมกำลังนักเตะนักเตะเดนมาร์กโลดแล่นอยู่ในยุโรปมากกว่าแต่เบนยังมองว่าเซอร์เบียทีเด็ดทีขาดพวกเขาก็มีเหมือนกันแล้วที่สำคัญเลยณยุคสมัยนี้บวกกับชุดนี้สิ่งที่ดีที่สุดของเซอร์เบียคือคุณภาพแนวรับค่อนข้างที่จะเสียประตูง่ายกับโจทย์วันนี้เปิดมาให้เดนมาร์กเป็นต่อเซอร์เบียแล้วต้องบังคับชนะสถานเดียวเบนแนะนำได้เลยครับเชียร์เซอร์เบียสวยจัดจัดเป็นคู่ที่สองคู่นี้ชอบครับบอกเลยครับว่าชอบมากๆเลยสำหรับคู่นี้โมเมนตัมสวยภาพรวมสวยอะไรหลายๆอย่าง rate สวยแฮนดิแคปสวยไปที่เซอร์เบียได้เลยนะครับผมส่วนคู่ที่สามขยับมาอีกหนึ่งกลุ่มในเนชั่นลีกครับคือสวีเดนวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเอสโตเนียไม่ต้องคิดหนักครับไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกเชียร์เอสโตเนียไปได้เลยครับด้วย rate และแฮนดิแคปที่สวีเดนวันนี้เปิดมาค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยคือวันนี้สวีเดนเล่นในบ้านตัวเองต้องเปิดบ้านบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสามประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและค่อยจะได้เฮเต็มๆลองเอสโตเนียไม่เสียใจผมบอกได้คำนี้เลยจริงอยู่ครับที่ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของสวีเดนอาจจะทำผลงานได้ดีก็ตามจริง Head to Head เจอเจอกันเป็นทางสวีเดนที่ดูดีกว่าแต่แฮนดิแคปตั้งต้นแบบนี้สวีเดนไม่เคยเปิดมาเป็นต่อ เอสโตเนียแบบนี้มาก่อนเลย เชื่อได้ว่าการที่มาเจอเจอกันในนัดนี้ เป็นนานที่มาเจอเจอกันแบบว่าด้วยภาพรวมโมเมนตัมขุมกำลังนักเตะสวีเดนดูดีกว่าทางเอสโตเนีย แต่ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาค่อนข้างที่จะสูง ค่อนข้างที่จะแพงเกินไป เชียร์เอสโตเนียไม่เสียใจบอกได้คำเดียวครับ วันนี้ลองหมดไม่สนลูกใครคู่แรกครับ ลองไปได้เลยสกอตแลนด์ เซอร์เบีย เอสโตเนีย สวยจัดจัดนี่คือ สาม คู่หน้าช่องที่อยากจะให้ไป ชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไม วันนี้บอกได้คำเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเน้นรอบบอลไว ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานหลักรอบบอลดึก บวกกับของหวานทานง่าย จะจัดให้แบบจำๆจะจัดให้แบบจับจับผลประกอบการวันนี้ เราจะเดินทางไปในทิศทางที่บวก แล้วก็บวกแล้วก็บวกกันแบบสุดๆเลยนะครับ เปิดใจแล้วตามเข้ามา ปัดขวาเข้าไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์ มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่ สดชื่น หวานฉ่ำและยำใจกันอย่างแน่นอน และขอให้ วี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมดูบอลด้วยความสนุก วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะประสบความสำเร็จแบบสุดๆ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว